ร้อยแล้วครับ แกงเลียงบวบหอม ใส่ฟักทองด้วยครับ สวยงามนะครับผม สวัสดีครับจิปาถะ Channel มาแล้วครับ มีอะไรก็ถ่ายครับ วันนี้ ถูกน้องสาวบังคับนะครับ ให้ ทำหน้าที่ แกงเลียงนะครับ แกงเลียงบวบใส่ฟักทองนะครับ แกงเลียงบวบใส่ฟักทอง บวบหอมครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับผม มี กะปิพริกหัวหอมแล้วก็เนื้อปลาทูครับเดี๋ยวเราจะตำให้เข้ากันครับผม โอเคครับขออนุญาตตำนะครับ พอเครื่องแกงเสร็จแล้วนะครับแล้วก็นำใส่ ในภาชนะหม้อเลยครับหม้อที่เราจะแกงนะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปเลยครับ โดยน้ำล้างครกนี่แหละครับ ใส่ไปเลยครับ ข้นๆหอมๆอร่อยอร่อยครับผม เดี๋ยวนำไปตั้งไฟครับผม หลังจากใส่น้ำในหม้อแล้วเราก็เอา ตั้งไฟครับ ตั้งให้เดือดครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดเราก็จะใส่ฟักทองก่อนนะครับ ใส่ฟักทองใส่บวบแล้วก็ปรุงรสครับผม ชมต่อไปครับ น้ำเดือดแล้วครับผมพร้อมกลิ่นหอมออกมาเลยครับผม เราก็ใส่ นี่นะครับ ฟักทองนะครับ ใส่ฟักทองลงไป ที่เห็นนี่คือผมแกงครั้งแรกในชีวิตนะครับผม น้องสาวบอกว่า พี่ชายทำกับข้าวอร่อย ก็เลยให้แกงครับผม ผมก็ จำมาจากแม่เนี่ยแหละครับ แม่ทำให้กินยังไงเราก็ทำอย่างนั้นนะครับผมอร่อยครับ ง่ายๆครับแกงเลียงเนี่ยสดน้ำร้อนๆ เดือดแล้วเราก็จะใส่บวบไปเลยนะแล้วก็มาปรุงรสอีกทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใบแมงลักครับผมใบแมงลักกำลังไปตามหาอยู่ครับ ใบแมงลักใส่สุดท้ายเพื่อนเลยครับผม รอเดือดสักนิดนึงครับรอเดือดสักนิดหนึ่งแล้วจะใส่บวบครับผม บางท่านก็ไม่ต้องรอก็ได้ใส่พร้อมมันเลยก็ได้นะครับ รอให้ฟักทองมันสุกนิดนึงก่อนครับ ชมต่อไปนะครับ น้ำเดือดแล้วครับผม น้ำเดือด แล้วหลังจากที่เราใส่ฟักทองลงไป เราก็จะใส่บวบหอมครับ บวบหอมพี่สาวปลูกเองครับผม ปลอดสาร ฟักทองของเราเองเหมือนกันครับผมปลอดสาร นะครับ ใส่ไปเลยเดี๋ยวพอ ทุกอย่างสุกแล้วครับแล้วเราก็จะมาชิมครับเพราะว่า ชิมแล้วปรุงรสเพราะว่าน้ำในบวบนี้ก็จะออกอีกนะครับ น้ำในบวบก็จะออกอีก ใส่ไปเลย แกงครั้งแรกก็โดนหม้อใหญ่ซะแล้วครับผม ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับผมแกงเลียงนี่ ทุกคนต้องเสี่ยงนะครับ <laughs> ให้ทำดีนักเราก็ทำให้กินนะครับทำได้ แต่จะอร่อยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งครับผม ทำต่อไปครับ รอ ให้เดือดแล้วสุกก่อนครับแล้วก็มาปรุงรสอีกทีหนึ่ง ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากครับผมแกงเลียงง่ายๆมากเลยนะครับน้ำปลาเท่านั้นนะครับ เราอาจจะตัด ด้วย น้ำตาลทรายนิดนึงครับเพราะเราไม่ใส่ผงชูรสครับผม ไม่มีผงชูรสเราก็ใช้น้ำตาลทรายช่วย นิดนึงครับผมไม่มาก โอเคครับชมต่อไปครับ หลังจาก บวบ ได้ฟักทองสุกแล้วนะครับผม ตอนนี้สุกแล้วครับถ้าผมได้ชิมดูแล้วเนี่ย รสชาติ แกงเลียงครั้งแรกนะครับ ปรากฏว่า แซ่บเวอร์ไม่ได้โม้ครับผม แต่รู้สึกว่าจะเผ็ดไปนิดนึงครับผม เพราะว่าแกงเลียงนี่ ไม่ต้องเผ็ดครับผมอันนี้เผ็ดไปหน่อย แต่น้ำนี่สุดยอดครับ นะครับ ตัดเค็มเพิ่มความนัว ด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงครับไม่มีผงชูรสครับผม ชิมอีกทีครับผม สำหรับผมถือว่า อร่อยครับ อร่อยมากครับแต่เผ็ดครับผม เผ็ดมาก แก้ไขลำบากครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับผม เราก็จะใส่ใบมังลักครับผม ไปร่อนหาใบมังลักได้มาแล้วครับผมใบมังลักก็ปลูกเองครับผม ของน้องสาวครับ นี่แน่ใส่ไปเลยครับผม ความหอมมันเยือนแล้วครับผม นะปกติก็หอมอยู่แล้ว พอใส่ใบแมงลักเพิ่มความหอม ขึ้นมาอีกเท่าตัวครับผม ไม่น่าเชื่อว่าเราทำได้นะครับ แกงเลียง บวบ ฟักทอง ครั้งแรกครับผม5 ดาวแน่นอนครับผม ขอชิมเพื่อความมั่นใจรอบครับ โอ้ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมครับเพราะเขาไม่ยอมแลก อร่อยชัวร์ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย วันนี้ทำเมนูแกงเลียง บวบหอมกับฟักทอง แซ่บนัวครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม เดี๋ยวจะตักติดถ้วยแจกจ่ายนะครับสองหลังสามหลัง น้องๆพี่ๆครับผม สวัสดีครับ